ฮ่า ฝั่งนู้นสามสาวเลยโอ้เย่มึง เย่นี่ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทีมนี้ก่อน
Try to keep up.
<laughs> ใจเย็นพลใจเย็น
Spruce it up with some Crixie dust.
โอ้ นี่ขบวนการดาบใหญ่ โอ้
อะไรอะเขาเล่นอะไรกันข้างล่าง
ขบวนการดาบใหญ่มีอะไรล่ะครับนี่ วิแลกวิแลกวิแลก
ในป้อมเนี่ยนะ
สายโหดสายโหด
เปิดบัตรไปมึงโหดนักใช่ไหม
อู้ โอ้โอ้หิวหิว หิว
หิวหอย
อือ อือ ความหิวไม่เคยปราณีใครจริงๆด้วย เอามันเอามัน เอามันเลย เอามัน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  อืออือ อุ้ยทีมอือสุดยอด ตบมือให้แล้วจังหวะนี้ ก็ไอ้นาทอสมันเสื่อมอ่ะไอ้นาไอ้นาทอสมันเสื่อม
Please
เสพอยู่เล่น
อ่าเย่ ใช่ โอ้โห เฮ้ยกลาง กลาง กลางมาแล้ว
โอ้โห กว่าจะมาได้
เออ เออทีมเข้าแล้วตาย บอกเลยว่าตายอย่างเดียว ถ้ามึงรอดกูกราบตีแล้ว ไปไหนเออ เออ
ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งหิวหอยกันตอนนี้
Try to keep up.
เอามันหรือ เออ ใจเย็นใจเย็นโหดเกิน
ดันเลยก็ได้
อุ้ยมันเอาคืนว่ะอุ้ยมันเอาคืนว่ะ ฟอสมา
ลอยไป
อืม
คือตายแบบไม่รู้ตัว
เอ้าโอ้ยแล้วไปนึกว่าบัตรฝั่งมันรอด
เออ อีพีเสื้อทำไมมึงเงียบจังวะ อีพีเสื้อ
อะไรนะ ก็ก็กูพูดอยู่เนี่ยมึง
เสื้อจ๋า
ตอนนี้บ่นชิบหายเลยนะตอนนี้บอกไม่ได้ยินกู
อีพีเสื้อ ช่วยเงียบจังวะ
เน็ตมึงอะเน็ตมึงอะมึงออกไปสมัครเน็ตใหม่เลย
เฮ้ย fuck you
ไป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  กู assist ห้าแล้วเนี่ย
มันเงียบเลยวะ ไม่คุยเว้ย
กูไม่กูไม่ได้ไม่คุยแต่แต่เน็ตมึงกากมึงเข้าใจไหม
สวัสดี สวัสดีผม อู้ ว่าไง
ลอยไปซะ เอาดิ
นี่ เพื่อนจะถอยไปเลย
โมโต้แจ๋วโมโต้
ดีกว่า
โอ้โห มันเปิดหนีอ่ะมันโอ้ยโอ้ยมันโดดคืนมันโดดคืน
สวัสดีครับคุณนาทรสวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยถ้ามึงหนึ่งหนึ่งกับกูนะโอ้
โอ้โหผมกลับเลยนะผมไม่ไหวอะ นาคอสนี่ก็ไล่จังเลย มานาก็ไม่มีเนี่ย
โอ้ยบัสบัส บัส
อือ
บัสบัสมึงฆ่ากู
โอ้ โอ้ยเย่ โอ้ยอุ้ยคลิปทำไมเยอะจังเลยจ๊ะ
Please don't get blood on the flowers.
ยันครับเป็นไรครับผม ผม
ครับผม
อุ้ยแลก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 โอ้เลิกแลกแล้ว
นี่แหละมึงไม่ควรเล่นนาคอสเพราะเหตุนี้แหละพลมึงแหลก
จีจีอีซี่เบอร์เกมครับ
ลอยไปพอดีครับกะจังหวะถูกเป๊ะ
ดี
โอ้โหลอยมาในดงตีน
สวัสดีผมโซหมอ สุดอันดีดี เราเอามังกรนะครับ
โอ้โหไม่ทันว่ะเกือบตายอะนาคอสอะ
มังกร มา อู้สวัสดีเอามาทุบกันเหรอครับ
อะไรมึงอยู่ไหน มึงไปยืนทำไมในบอยซ่อ
เอามังกรช่วยเด้อเออสวยเด้อ
เห็นมึงโดนตีอยู่อะ
เอ้าเอาคนเดียวได้อยู่ตัวนี้
ได้เวลหกแล้วเนี่ย
โจ โอเค
Try to keep up.
เข้ามาเลยเพื่อนเราโหดกว่าแล้ว
เติมเลือดไหมอ่ะกูไม่เติมเลย
รู้สึกว่าบัตเตอร์ไฟดันบนน่ะ พ้นพ้นบัตเตอร์ไฟดันบน
เฮ้ยวัตไฟมันมันดันบนว่ะ
กูเห็นตั้งนานแล้ว
อีพีเสื้อแม่งไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
ไม่ทันเว้ย
What the fuck
กูเพิ่งใช้ spell ไปเมื่อกี้เนี่ย ใช้ต่อยังไม่ได้
โอ้ ย จัดการธนูให้หน่อย
อ้าวพลโดนยำแล้ว
อุ๊ฟ อุ๊ฟ
ได้ได้สัตว์ได้เติมเลือดใช่ไหมมึงรอกูตรงนี้เดี๋ยวกูกลับมา
อู้มันดันป้อมจนถึงปานนี้เลยโอ้ย
มันปล่อยดันตัวเดียวได้เลยอะ
แกเป็นผู้หญิงรายงานน้ำ ปกติเกมึงอ๋อ
ไอชั่ว เฮ้ยอะไรวะแมทดิฟเป็นอะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่เลือกกูเหลือแค่เนี้ยเดี๋ยวไปบวกกับมันไม่ได้ตะกี้นัดมันไว้อยู่ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้กูนัดกับมันไว้
Please, don't get blood on the flowers.
มันรอกูนะ แต่ที่เดอะโบกูเพิ่งไปดูปัดแปดมา
เออ อือ โอ้ นี่เสือใช่ไหม
ไอ้อาร์ตเนี่ยมึงฆ่ามันทำไมนัดกับมันไว้
เอื้อ ตาย
อืม
สิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจ คงไม่เคยเงินถึง ถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่จะเป็นใจห้ามใจได้อย่างใจแช่
อุ้ยโดนเต็มเลย เต็มเต็มเลย
อืม อืม
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ทำไมมันแตกรัวจังวะ อ้าวพ้น
โอ้ว้าว สองเราก็หนักเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรจ้ะ
อืม เอ้าผีเสื้อมีชีวิตเหรอเนี่ย
โอ้ผีเสื้อยังโอ้โห
ห่วย กู assist ตั้งสิบแล้วมึงไม่เห็นเลยไง
มึงเดี๋ยว กูจะวิ่งไล่ฆ่าให้หมด
ไงมัน เออไปไหน
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
นักรัก
เดี๋ยวแม่งโดดเข้าเนี่ย
นักรัก
มาช่วยเพื่อนดีกว่า
ไปไหน ไม่คือเยอะดี หายว่ะ สวัสดี เอ้ยกูเออ โอ้กูทักทายเล่นเฉยๆมันเอาจริงเลย
Don't get blood on the flowers.
เอาจริงดิมึงอย่าไปเล่นกับมันนะ <laughs> มันเอามึงตายนะ
นี่กูล้วงหลังกูเหลืองไม่ไรแซ่
Flower เลยทีเดียว
กูล้วงหลัง แล้วก็หนี
Fuck her
เพราะกูสู้มึงไม่ได้กูเก่งเก่ง
Fuck her
เพื่อนมาตายกูบอกเลยตาย
<laughs> อะไรมึงบ่นอะไรของมึงอะ โอ้โห ไปไปแก๊งไม่ทันนะโทษที
อืม
โทษทีไปไม่ทัน
ข้างนอกแหละกูคงทำอะไรได้หรอก
มีปัญหากับบัตเตอร์ไฟอยู่เมื่อกี้
ไอ้ผีเสื้อโอ้ยลงตีเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเย่
เย้
นี่การอุดหนุน
อ่า เย่สุดเย่เย่
คุย คุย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 
นี่สุด
คุย
ที
คุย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 
ครัวเฮียอะไรเปอร์เซ็นต์ แบงค์ไม่เปิดไมค์มา
แพ้ผู้หญิง ไอ้เหี้ย
เป็นผู้หญิงอ้าวโอ้โห
เจ็บอ่ะ เจ็บเลยคำนี้
ผมผมอยากจะบอกว่าผมผมกดอัดไว้ด้วยเนี่ย
โอ้โห มันขึ้นเลยมันขึ้นเลย
<laughs> ผมอัดไว้ด้วยเนี่ย
ไม่ยอมแล้ว โอ้
<laughs> ดันแม่ง <laughs> แม่งหยามกันขนาดนี้
ไอ้ตรงนี้กูได้ไงเนี่ย เฮ้ยบัตบัตหลอยบัตหลอย
ยิงสามมาเนี่ย
อี
บัต
ไปไงเฮียตึง เออ เออมึงไปไหนเออโอ้ไม่เฮียไม่โดนใครเลยเออเข้ามาทำไมเนี่ย
อืม
กูอย่างนี้ใช่ไหมฮะกูอย่างนี้ใช่ไหมเออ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  เออเออ
อย่าละเอ้ยเอ้ยมันไล่มันไล่เฮ้ยมันไล่
เออ เออ อี อีข้ามึงเออ
โอ้โหมันมันมันเอาจริง
เออ
วิ่งไป
เฮ้ยบัตบัตบัตเตอร์ไฟ โอ้โหมันถึงบ้านแล้วแม่งดันแรงใช่ไหม
เอ้ยดีดีดีอุ้ยอุ้ยบัฟบัฟให้กูบัฟกูเหนือกว่าเพราะว่ากูมีป้อมช่วยนี่ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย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  โอ้โห
แพ้เหรอ
เกือบ
แพ้ได้เลย
เกือบ
ไม่มีทางแพ้ครับ
ที่
ไม่มีวันแพ้
อเมซอนโดนเอาอีกแล้ว What the fuck
แบบนี้ต้องขึ้นแล้ว
กูขึ้นแล้วเนี่ยกูขึ้นแล้วเนี่ย
Please.
นี่ต้องขึ้นแล้วไม่ไหวแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วกูจะบู๊กับมัน
เอามาดิ
ยาวกันไปแล้ว
<laughs> ให้คิกซี่วิ่งหน้านี่มันเป็นความคิดที่บ้ามากเลย
รู้ว่ามึงเป็นผู้หญิงเฉยนะมึง
เออถอยมาก่อนอย่าเพิ่ง
นั่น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 แน่นั่นแหละบัตเตอร์ไฟนั่นแน่มาโท
ไปตายซะ
<laughs> กลับไปพิมพ์ไม่ได้เฉยนะกู ซีเรียสกับเกมอยู่ <laughs> แพ้ ผู้หญิงนี่แม่งฮาเลยนะเนี่ย
บูเด้บูเด้
อุตส่าห์ว่าจะมาเล่นๆแล้วในที่สุดก็
กูขึ้นแล้วเนี่ยกูร้อนแล้วเนี่ย
เล่นไม่ออกแล้วไงนี่ ขึ้นเลย ขึ้นรอแล้ว ตายอืมแพ้ใช่ไหม
ไล่มัน ไล่มัน
อืม
ถ้าฆ่าได้นี่ดันจบเลย
มานี่ไปไหน มานี่หน่อยเธอ
กูกูขึ้นแล้วเนี่ยกูขึ้น
แต่ว่าเธอจะแพ้ฉันเหรอ
เอาคืนให้กูด้วย
ไปตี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 ไม่ต้องสนใจมัน
เอาวิ่งไปกันที่หายเลยตอนเนี้ย
มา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 
คนเปลี่ยนคนเปลี่ยนเปลี่ยนแทงเปลี่ยนแทง โอ้ยคลิปคลิปดันป้อมแตก เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระลอกโหดกระลอกโหด เฮ้ยว่าจะมาเล่นๆแล้วทำให้ขึ้นกันได้ <laughs> ว่าจะขำขำ นุ่นเยียพรุ่งนี้กันเลย ไปเดี๋ยวนำทีมเอง go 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 เอ้ยยิงฟรีกันไปแล้วหำ
เอาดิเอาดิ
นี่ยิงฟรีกันไปแล้ว
Shall rise again.
มามามา
มันเข้าป่าวะ
อืม
มันมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า
เห็นนะแล้ว เห็นนาฬิกูแล้ว
<laughs>
เห็นนาฬิแล้ว
ลอยไปซะเอ้ามันโดดออกมา
อีไม่ทาจิมาเหรอ
โอ้โห บัตเตอร์ไฟยังมาพอดี backstab ใส่ตายเลย
กูก็จัดการมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ้าว
เออ
บนตายซะละ
ทำไมมันถึงกันนังวะ
มันได้ buff แล้วไง มันได้ buff แล้ว มันเอา Dark Slayer ไปแล้ว เนี่ย
เออ อ๋อ เออเราสู้ไม่ได้จริงเหรอ
เฮ้ย
นี่ เป็นไรเราเรามีกระรอกอยู่
โอ้ยมูรามาสะแม่ง
กระรอกโหด
นี่เลยมูรามาสะเหรอ บัตเตอร์ไฟโหดด้วยบัตเตอร์ไฟโหด อีกนิดเดียวอ่ะมันโหแม่งดันป้อม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เออ เออ
แม่งซานิสเป็นผู้หญิงด้วย แม่ง โอ้โห โอ้ย แมตช์นี้ save เลยครับแมตช์นี้ ไปดูรายชื่อแป๊บ มีใครมั่งเมื่อกี้ โอ้โห มีบัตเตอร์ไฟโอเคหนึ่งตัว มี มี มีซานิสตัวหนึ่ง แล้วก็นี่มั้ง โอ้ย กูแพ้ผู้หญิงกันเนี่ย